อ่าวันนี้เราจะมาคุยคำถามคำถามที่พ่อแม่ชอบถามกันมาเยอะๆอ่ะ
อืม จริงๆเนี่ยไปดึงคำถามในในใน
อ่า
TikTok มาที่เอ่อมีคนถามมาเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพ่อแม่หลายๆคน
เอาสักห้าข้ออ่ะเปิดที่คำถามแรกเลยไหม
อยากได้วิธีสอนเรื่องโยนของไม่พอใจหรือหงุดหงิด สามจุดห้า ขวบค่ะ
ข้อสองก่อนเดี๋ยวกูขยายทีเดียวอ่ะ
อ่า อ่า
ข้อสองถามว่า
ลูกชายเล่าให้ฟังว่าเพื่อนชอบพูดมึงกูพูดไปด้วยผสมคำด่าไปด้วยค่ะแต่ไม่ได้ด่าแบบทะเลาะกันนะคะสอนลูกยังไงดีคะน่าจะมหนึ่งนะลูกไม่มีเพื่อนสนิทเลยค่ะ
อืม กี่ขวบ
เราอันนี้อันนี้ไม่มีเลยมามาแบบลอยๆเลยอยากร้องไห้มากลูกทานยายากมากค่ะได้ปั้มกันตีกัน
ลูกสามขวบ
อืม อยู่กับพี่ๆผู้หญิง
มี พี่ผู้หญิง
ตอนนี้กลัวจะเป็นกระเทยทำยังไงดีคะ
กลัวเป็นกระเทย
จริงๆมันเหมือนแบบว่า <laughs> มันคือความคาดหวังของพ่อแม่ที่ไม่อยากให้เป็นกระเทยอ่ะแล้วเป็นกระเทยแล้วแล้วเป็นยังไงอ่ะมันเป็นคำถามที่แบบว่าใส่ความคาดหวังของลูกซึ่งลูกอาจจะต้องรู้สึกแย่แล้วต้องรู้สึกแบบเครียดมากๆแน่เพราะแม่อาจจะใส่คำพูดที่แบบว่าหนูจะไปเล่นตุ๊กตาสิอะไรเงี้ยอืมมันก็อาจจะรู้สึกแบบเอาก็ก็ฉันชอบอ่ะ
อืม อืมซึ่งสำหรับเด็กบางทีเขาไม่ได้ตีค่าว่าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
อืมใช่
สำหรับเด็กเวลาเด็กเล็กเลยเขาเขาแค่เล่นด้วยความอารมณ์สนุกอย่างเดียวแต่เขาไม่ได้ตีภาพว่าอันนี้คือแดนสีส้มหรือสีเขียวผู้ชายหรือผู้หญิงหรือถูกหรือผิดเพศนี้ต้องจำกัดการเล่นแบบนี้อะไรเงี้ยเขาไม่มีแต่คนที่มีคือพ่อแม่ไม่ใช่เด็กเวลาจะตอบอ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเขากลัวเพราะอะไรเขากลัวเพราะว่าเด็กคนนั้นมีพฤติกรรมดูเหมือนจะดูเหมือนตุ้งติ้งแล้วเหรอหรือว่าชอบเล่นตามพี่ก็คือพี่เขาเล่นอุ้มตุ๊กตากันเล่นเลี้ยงลูกกันแล้วลูกเราที่เป็นผู้ชายดันเล่นอุ้มลูกด้วยแล้วการเล่นของเขามันก็แค่การเล่นไงดังนั้นก็คือชี้ให้เขาเห็นว่าแบบเออมันมันแค่ความรู้สึกของคุณเองต่างหากที่ที่กลัวเอาเอง
สนุก อืม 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 อันนี้ก็ต้องไปใส่ความคิดให้เขาใช่ไหมว่าแบบว่าการเป็นกระเทยหรือการเป็นเพศที่สามเนี่ยมันก็ไม่ได้มีความผิดอะไร
แล้วการ ใช่มันแค่ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามันจะผิดเพศเฉยๆสำหรับพ่อแม่ที่คาดหวังมาแล้วกลายว่ารับไม่ได้กับคำตอบ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ตรงกับสิ่งที่คิด แต่ตอบคำถามก่อนว่าถ้าเอาแค่ว่าสามขวบแล้วอยู่ใกล้พี่น้องที่เป็นผู้หญิงเนี่ยกลัวลูกจะเป็นกระเทยการเป็นกระเทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราใกล้ชิดใครสภาพแวดล้อมไม่เกี่ยวเด็กจะเป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นทอมเป็นเพศไหนมันขึ้นอยู่ภายในมันเป็นความรสนิยมภายในความชอบภายในไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมนำไปสภาพแวดล้อมนำไปมีสิทธิ์ที่เขาจะตามได้ในบางช่วงเวลาเฉยๆการจะเป็นทอมมันมีโอกาสที่จะลอกเลียนแบบเพื่อนได้นะทำตัวห้าวๆเหมือนเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่า
อืม
เพื่อนมันเท่จังเลยเราแค่อยากได้รับการยอมรับเขารู้สึกว่าเป็นผู้หญิงแล้วมันนุ่มนิ่มจังเลยก็อยากเล่นกับพี่แบบนี้ช่วงวัยเด็กเล็กหรือถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นแล้วเขาไปตามเพื่อนแบบเอ้ยแต่งตัวห้าวๆหรือฮะฮะครับครับพูดตามเพื่อนแค่ต้องการการยอมรับเฉยๆเดี๋ยวถึงจุดจุดหนึ่งเขาจะเริ่มเปลี่ยนความเป็นเขาไปเรื่อยๆเองอย่างนิกกี้เองเนี้ยเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยพูดค้าขานะเมื่อก่อนห้าวกว่านี้อีกแล้วทุกวันนี้ก็ยังต้องมีค้าขาบ้างอะไรเงี้ยเราก็มีความเป็นเราที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่ใช่ว่ามันจะ fix เป็นแบบนั้นตลอดตามสภาพแวดล้อมดังนั้นอันนั้นคือตามสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนได้อยู่แล้วแต่ภายในจริงๆมันคือความชอบภายในอยู่ดีต่อให้วันนี้เขาดูแมนเลยนะแต่วันข้างหน้าเขาอาจจะรู้สึกว่าชอบผู้ชายมากกว่าก็ได้ปะมันมันเป็นความชอบ inner ข้างในมันมันเป็น fulfill ข้างในที่ว่ารู้สึกว่ากอดกับผู้ชายแล้วอบอุ่นกว่ากอดกับกับผู้หญิงอะแล้วคบกับผู้ชายแล้วรู้สึกเข้าใจกันได้มากกว่าคบกับผู้หญิงอะเออมันเป็นความรู้สึกข้างในดังนั้นน่ะพ่อแม่ตัดความกังวลทิ้งไปเลยเรื่องของการที่ว่าสภาพแวดล้อมจะทำให้เขากลายเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้มันไม่ขนาดนั้นเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเชิงลึกข้างในอ่ะมันมันมันไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมข้างนอกแต่สภาพแวดล้อมข้างนอกมีผลแค่ผิวน้ำเฉยๆโอเคไหมแต่ยังไงเดี๋ยวข้างในมันมันจะรู้เองจากการที่เขาต้องไปลองเขาต้องไปเติบโตก่อนเขาถึงจะรู้กับดักของชีวิตที่นิกกี้เปยหัวเรื่องขึ้นมาเรื่องเนี้ยเพราะว่าอะไรมันเป็นกับดักที่เราอาจจะไม่เห็นคือสิ่งที่เราไม่เห็นคืออะไร มีอยู่สองอย่างโยนของก้าวร้าวลูกไม่มีเพื่อนสนิทเลยลูกไม่ยอมทานยาเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันคือเรื่องของพฤติกรรมกับอีกอันหนึ่งคือ อารมณ์ ซึ่งส่วนใหญ่เราดูอะไรกันเนี่ยสามขวบโยนของก้าวร้าวเราดูอะไรพฤติกรรมอีกแล้วเพื่อนพูดคำหยาบเราดูอะไรพฤติกรรมอีกแล้วแต่อันเนี้ยคำถามมันคลุมเครือนิดนึงเนาะลูกไม่มีเพื่อนสนิทเนี่ยอันนี้มันเป็นความกังวลของแม่หรือความกังวลของลูกซึ่งถ้าลูกไม่มีเพื่อนสนิทถ้าติต่างเป็นความกังวลของแม่เนาะว่าเออลูกไม่เห็นมีเพื่อนเลยเฮ้ยมันมันมันผิดปกติอ้าวทำไมลูกฉันไม่มีเพื่อนอ่ะคุณครูคะเขาไม่มีเพื่อนเลยเหรอคะเริ่มไปถามคุณครูเริ่มไปซีเรียสกับคุณครูเริ่มไปหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นวะทำไมเด็กลูกของฉันไม่มีคนคบเลยเหรอมันมันไม่จำเป็นต้องกังวลขนาดนั้นนะถ้าเกิดว่าคุณแม่กังวลมากไปอ่ะเด็กเขาไม่ได้รู้สึกอยากจะมีเพื่อนหรือรู้สึกว่าเขาอยากจะคบหรืออยากจะสบายใจกับการเล่นคนเดียวอ่ะมันก็คือความสบายใจของเขาอ่ะแล้วพ่อแม่ดูอะไรไม่มีเพื่อนสนิทคือเราดูเป็นภาพข้างนอกว่า น้องเอไม่มีตัวบุคคลมาเป็นเพื่อนเลยถ้าคุณมองอย่างนี้เท่ากับว่าคุณก็ดูพฤติกรรมอีกแล้วลูกไม่ยอมทานยาส่วนใหญ่ลูกไม่ยอมทานยาจะเป็นไงปัดไม่ไม่ไม่กรีดการ์ดไม่เอาไม่นู่นนี่นั่นถูกไหมพ่อแม่ดูอะไรพฤติกรรมอีกแล้วดังนั้นมันทำให้เราเข้าไม่ถึงเขาแล้วเวลาเราจะคุยกับเขาอ่ะมันก็ไปไม่ถึงมันก็จบไม่ลงบางทีก็ตีบางทีก็ทะเลาะกันดุเงี้ยแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พ่อแม่หลายคนติดกับดักก็คือเรื่องของการที่ว่าเราตั้งบรรทัดฐานของเรามาเรามีไม้บรรทัดของเรามาว่าลูกต้องจุดจุดจุดลูกต้องทำนั่นลูกต้องทำนี่อย่างนี้อย่างนั้นตามที่แม่คิด ลึกลงไปมันคือการที่เรากำลังบอกว่าเขาถูกหรือเขาผิด เราจะมีกำแพงของเรามาเรื่องของการถูกแล้วก็ผิด ทั้งสองอันเนี้ยเราก็จะตีภาพว่าพฤติกรรมอันเนี้ยถูกต้องว่ะ พฤติกรรมอันเนี้ยผิดว่ะ อารมณ์แบบเนี้ยก้าวร้าวแบบเนี้ยไม่ถูกว่ะ เมื่อไหร่ที่เขาอารมณ์ดีหัวเราะทำตามได้อย่างที่ใจเราต้องการเขาจะถูกทันที เด็กคนนั้นจะถูกต้องสำหรับเราทันที เมื่อไหร่ที่เรามีไอ้บรรทัดฐานตรงนี้มาพังแน่ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกว่ากลัวลูกเป็นกระเทยจังเลย ถ้าเป็นกระเทยแล้วมันทำไม เป็นกระเทยแล้วมันผิดในความรู้สึกเราอ่ะ เรามีบรรทัดฐานของเรามาแล้วว่ามันมันมันไม่โอเคอ่ะ แปลว่าเรากำลังยึดบางอย่าง เราต้องการสีม่วงเท่านั้น เราไม่ต้องการสีดำ ถ้ามึงจะเป็นสีดำกูไม่รับ อย่างเงี้ย แปลว่าเรากำลังคาดหวังอะไรจากลูกวะ นี่เรารักลูกจริงหรือเรารักตัวเองกันแน่ เราต้องถามตัวเองก่อนนะ ถ้าลูกเป็นกระเทยแล้วทำไม
น่าจะอายคิดว่า
ถ้า เออ แล้ว แล้วนั่นคือความสุขของลูกอ่ะ นั่นคือสิ่งที่เขาจะเลือกชีวิตของเขาว่าเขาจะเลือกคบผู้ชาย ถ้าเขาจะคบผู้ชายนั่นคือความสุขของเขา คุณจะเอาความสุขของคุณเป็นที่ตั้งว่า คุณต้องคบผู้หญิงนะ คุณต้องไปนอนเอากันกับผู้หญิงนะ เฮ้ย มันได้เหรอ มันเป็นความสุขของเขา เขานอนกอดกันแล้วเขา fulfill แต่คุณต้องการให้เขา fulfill เหมือนที่คุณ fulfill เหรอ เราหวนกลับมาถามตัวเองก่อนว่า เออ กูเป็นพ่อหรือกูเป็นเจ้าชีวิตเขาวะ ถ้านั่นคือลูก สิ่งที่เราต้องรู้ข้อที่สามเลยคือกับดักอันที่ใหญ่โตมโหฬารทึกคือ พ่อแม่ทุกคนมักจะยึดลูกเป็นสมบัติ นี่คือของฉัน เป็นลูกของฉัน แต่เชื่อไหม เราทุกคนก็มีพ่อแม่นะ บางคนมีลูกมีเมียแล้ว ซึ่งณวันเนี้ยเราเป็นเอกเทศเลยนะ ตั้งแต่เราเติบโตมาแล้ว แล้วเรามีครอบครัวเราแล้วอ่ะ เราจะซื้อบ้านซื้อรถ เราถามเมียหรือเราถามพ่อแม่ บางทีเราก็ดูว่าเมียเราสะดวกสบายยังไง ดูว่าเออเราทำงานที่ไหน เราจะซื้อบ้านใกล้กันไหม เราจะอยู่กันยังไง เราไม่ได้นึกถึงพ่อแม่เราเลยนะ ตัวเราเองอ่ะ ตอนเป็นลูกพ่อแม่ยึดเราว่าเราเป็นของเขา แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราอ่ะ เติบโตแล้วอ่ะ เราพร้อมที่จะบินแล้วอ่ะ ถึงวันเนี้ยเรากลายเป็นว่าเราไม่อยากยึดเขา แล้วไม่อยากให้เขามายึดเรา ในขณะเดียวกัน บังเอิญว่าพอเรามีลูก เราก็ยึดลูกเรา ซึ่งเด็กก็คือผู้ใหญ่ที่อยู่ในร่างเด็กนั่นแหละ เด็กก็คือผู้ใหญ่หมายความว่าอะไร ผู้ใหญ่มีอะไร มีความรู้สึก แล้วเด็กมีไหม มี ดังนั้นผู้ใหญ่ที่อยู่ในร่างเด็ก เขาแค่ตัวเล็กเฉยๆ เขามีความรู้สึกมีสมองเหมือนคุณเป๊ะเลย เอ่อ ส่วนกลางส่วนท้ายทอยมีหมดนะ แต่แค่ว่ายังทำงานไม่เก่งเท่านั้นเอง สมองของเขายังทำงานไม่เก่งเท่าเรา หรือในขณะเดียวกันบางทีผู้ใหญ่เอง สมองส่วนหน้าไม่ทำงานหรืออย่างไร เอาแต่ใช้อารมณ์อย่างเดียวเลย ลูกไม่ได้ดั่งใจปุ๊บตี ลูกไม่ได้ดั่งใจปุ๊บด่า แฟน โอ้ลูกก็ว่าแฟนว่าเธอตามใจเพียงเพราะว่าแฟนไม่ถูกใจเรา แล้วเราก็ด่าแฟนเรา แล้วเราก็ทะเลาะกับแฟนเรา ไม่ได้มีเจตนาด่าใครทั้งนั้น แต่มันคือการถามตัวเองก่อนว่าสมองส่วนหน้าเราทำงานหรือเปล่า เพราะว่าอะไรเราใช้แต่อารมณ์ พอเมียเข้าข้างลูกปุ๊บเป็นไง รับไม่ได้ หาว่าเมียให้ท้าย คุณรับไม่ได้ เพราะว่าเมียรักลูกคุณเหรอ หรือว่าคุณรับไม่ได้ เพียงเพราะว่าเมียไม่ทำตามใจเรา หรือคุณรับไม่ได้เพียงเพราะว่าคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าฉันไม่มีค่าเพราะฉันพูดอะไรไปลูกดันไม่ฟังเรารับไม่ได้เพราะว่าเรารู้สึกไร้ค่าในตัวเองหรือเปล่าเพียงเพราะลูกไม่ฟังแค่นั้นนะเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้เมียไปโอ๋ลูกเพราะฉันกำลังอยากจะมีอำนาจในตัวเองอยากจะให้มันมาโอ๋อยากจะให้มันมาเคารพฉันอยากจะให้มันมากราบเท้ากราบการขอร้องง้องอนฉันอย่างนั้นเหรอดังนั้นจริงๆแล้วเราคืออะไรกันแน่เรารู้สึกอะไรกันแน่พฤติกรรมเราที่เราโวยวายเมียไปความรู้สึกอารมณ์ข้างในคืออะไรซึ่งพ่อแม่ส่วนใหญ่ดูอะไรดูพฤติกรรมดูไหมอารมณ์ความรู้สึกเขาไหมดูไหม ไม่ดูข้อแรก สามจุดห้า ขวบโยนของก้าวร้าวเราดูพฤติกรรมมันก็จะทำให้เราติดกับดักแล้วทำทำโทษลูกแล้วก็ต่อว่าลูกว่าลูกไม่น่ารักไม่โอเคเลยเด็กแบบนี้ทำไมทำร้ายข้าวของแบบนี้เราไปดูถึงอารมณ์เขาก่อนตอนนั้นเราต้องลงไปลึกถึงความเข้าใจของเขาด้วยว่าอารมณ์ของเขาที่เขาโยนของเนี่ยแปลว่าเขาไม่เข้าใจว่าของอันนั้นมีมูลค่าหรือเปล่าเขาเลยโยนได้เต็มเหนียวเลยไงแต่ถ้าเขารู้และเขาเป็นคนซื้อเองอ่ะเขาอาจจะไม่กล้าโยนก็ได้นะดังนั้นโยนของเนี่ยโยนของเลยหนูกำลังโกรธนะกำลังโกรธเลยหนูเลยโยนของของของป๊าป๊าหมาป๊าขอเก็บก่อนนะป๊าป๊าไม่อยากให้โยนเลยเกิดอะไรขึ้นคะโกรธเพราะอะไรโกรธเพราะป๊าป๊าปิด YouTube ของหนูหรอ YouTube ยังดูต่อได้พรุ่งนี้ค่ะขอโทษทีรอดูพรุ่งนี้นะคะอดทนหน่อยนะมหนึ่งเพื่อนพูดคำหยาบลูกเรามาบอกเราว่าเพื่อนอ่ะชอบพูดแบบนี้ชอบสบถอ่ะเหมือนแบบว่าเฮ้ยทำไมมึงกินไม่หมดวะไอ้เฮ่ชอบสบถคำหยาบออกมาด้วยซึ่งเขามหนึ่งอายุประมาณสิบสามถามตัวเองดีๆว่าตัวเองได้ยินคำหยาบครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่ถอยกลับไปตอนเราเป็นเด็กเนี่ยเราได้ยินได้ยินนะไม่ได้เรียกว่าใช้นะพ่อแม่บางคนบอกไม่เคยเลยค่ะไม่เคยอันนั้นคือคุณไม่เคยใช้ใช่แต่คุณได้ยินเมื่อไหร่อย่างนิกกี้นะได้ยินครั้งแรกนะตอนป ห้าอ่ะมึงได้ยินตอนไหนกูถามทีมงานกูก่อนด้วยความที่มันอะพูดเพราะโอ้ มึง มึงไม่เคยพูดกูไม่ได้ถามว่ามึงเคยพูดตอนไหนกูถามว่ามึงเคยได้ยินครั้งแรกตอนไหนเห็นไหมเมื่อกี้มึงยังบอกเลยบอกว่าไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ก็ไม่เคยพูดอ่ะเห็นไหมแล้วมึงตอบไม่เคยพูดทำไมกูไม่ได้ถามว่ามึงพูดตอนไหนเห็นป่ะที่เมื่อกี้นิกกี้บอกไงว่าได้ยินนะครั้งแรกตอนไหนไม่ได้ถามว่าคุณพูดเองอ่ะตอนไหนดังนั้นกูถามมึงอีกทีนึงมึงได้ยินตอนไหนเนี่ยกูก็พูดคำหยาบอยู่เนี่ยเอาเอาล่าสุดแล้วกันอ่ะมัธยมอ่ะมหนึ่งไหมมึงก็ตอบมาสิมหนึ่งแต่มึงเสือกติดกับดักตัวเองว่า กูไม่เคยพูดกูจำไม่ได้จำไม่ได้แต่พอนึกดีๆมึงนึกดีๆมึงนึกย้อนไปเท่าที่จำได้มหนึ่งคุณเพนบอกว่าจำความได้ตอนที่พ่อแม่ทะเลาะกันตอนก่อนขึ้นอนุบาลทีนี้อ่ะคือลูกเรามาบอกแม่ว่าเพื่อนพูดคำหยาบแบบเนี้ยแล้วแม่ส่วนหนึ่งจะชอบบอกว่า มันไม่ดีนะลูกอย่าไปพูดตามเขาเพื่อนคนนี้พูดไม่น่ารักเลยเนาะแล้วบางคนนะหนักกว่านั้นตรงที่ว่าไปบอกลูกว่ามันไม่ดีแต่ลับหลังลูกอ่ะก็พูดอยู่เหมือนกัน อ้าวแปลว่าคุณก็คนไม่ดีคนหนึ่งอะป่ะเอ้าก็เราบอกลูกว่ามันไม่ดีอ้าวแล้วมันก็กระแทกกลับมาที่ตัวเราป่ะเวลาเราพูดกับเพื่อนอ่ะเราก็บอกเพื่อนเอ้ยมึงเฮ้ยนั่นนู่นนี่เราก็มึงกูเหมือนกันแล้วถ้าเราบอกลูกว่ามันไม่ดีแปลว่าตัวเราก็ไม่ดีเราต้องยอมรับตรงนี้ดิเออถ้ายอมรับแล้วชีวิตมันจะเติบโตพัฒนานะดังนั้นสิ่งที่นิกกี้พูดมันอาจจะแทงใจดำแต่ถ้าคนที่ยอมรับจะไม่เจ็บอะไรเลยเว้ยแต่ถ้าคนไหนที่มีอัตตาสูงมีความเป็นเอ่อเจ้าอารมณ์จัดเอาแต่ใจจัดๆพ่อแม่เลี้ยงมาแบบเอาแต่ใจจัดเลยอะจะฟังแล้วรู้สึกแบบมันว่าฉันทั้งๆที่นิกกี้ไม่ได้เห็นเลยนะว่ามีใครอยู่บ้างนึกออกปะ <laughs> ไม่ได้ว่าใครเลยนะดังนั้นถามว่าคำหยาบเนี่ยถ้าเราไปจัดว่ามันไม่ดีพ่อขุนรามก็ไม่ดีละในหนังสุโขทัยอะไรนะศรีสุริโยไทยก็ไม่ดีกันหมดทั้งเรื่องเลยเนาะดังนั้นถ้าเรายืนตามความเป็นจริงก่อนเราอย่าเอาถูกผิดที่เราคิดมาว่าเด็กไม่ควรจะพูดสิวะมันเป็นมารยาทที่มันไม่ควรจะพูดในช่วงวัยนี้หรือไม่เกี่ยวกับช่วงวัยหรอกมันเป็นมารยาทของสังคมที่ถ้าเกิดว่าถึงจุดบางจุดเราต้องเปลี่ยนวิธีการพูดกับผู้ใหญ่หนูสามารถเลือกที่จะใช้ได้นะถ้าเกิดว่าหนูรู้สึกว่าคุยกับเพื่อนแล้วหนูรู้สึกสบายใจที่จะใช้หนูสามารถใช้ได้แต่กับผู้ใหญ่หนูอาจจะต้อง เปลี่ยนเป็นคำอื่นบอกเขาแค่นี้เองว่าคำนี้เป็นคำหยาบค่ะลูกเป็นคำหยาบที่เราเอาไว้ใช้สบถคุยกันเล่นๆในหมู่เพื่อนได้แต่มันอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของหนูหรือหนูอาจจะโดนมองไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีถูกผิดอะไรทั้งสิ้นแล้วเราไปที่อารมณ์ความรู้สึกของเขาว่าแล้วหนูเห็นเพื่อนพูดแล้วหนูรู้สึกยังไงถ้าหนูไม่ชอบหนูก็ไม่ต้องทำเพราะมีสิทธิ์ที่คนอื่นจะมองหนูในแบบที่เขาไม่ชอบแบบหนูเหมือนกันในแบบที่เขาเห็นหนูพูดคำหยาบแล้วหนูยังไม่ชอบเขาเลยแล้วมีสิทธิ์ที่คนอื่นจะไม่ชอบได้เหมือนกันนะดังนั้นหนูเลือกเอาว่าหนูจะใช้หรือเปล่ามันเป็นสิ่งที่คนไทยเขาใช้กันมาแต่โบราณโบราณแล้วลูกคำพวกเนี้ยแต่ในการคุยกับผู้ใหญ่เราไม่ใช้กันเราพูดตามความเป็นจริงได้เลยมหนึ่งเนี่ยให้เขาเลือกเองต่อให้เราไปบอกว่ามันไม่ดีเชื่อไหมเดี๋ยวมสามมันก็พูดกับเพื่อนมันไม่ได้มองว่าถูกหรือผิดมันอยู่กันได้ถ้าเกิดยอมรับความแตกต่างเราแค่ยอมรับความเป็นเขาแค่นั้นเองดังนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนของหนูพูดแบบนี้หนูคิดว่าหนูจะพูดตามเขาไหมล่ะหนูสามารถเลือกได้ลูกหรือถ้าจะยังไม่อยากพูดตามไม่เป็นไรก็ดีแล้วเพราะว่าแม่ก็รู้สึกว่ามันหยาบไปหน่อยเราไม่จำเป็นต้องเหมือนเพื่อนเราไม่จำเป็นจะต้องพูดแบบเดียวกันกับเพื่อนเพื่อนให้ได้รับการยอมรับนะลูกบางทีเราล่วงหน้าไปเลยเพราะว่าเผื่อลูกกลัวว่าไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนก็เลยพยายามพูดคำหยาบด้วยดังนั้นเราก็เคลียร์ความรู้สึกถูกผิดในใจเขาให้มันสว่างให้ชัดว่า มันไม่ถูกหรือมันไม่ผิดนะที่หนูจะพูดหรือไม่พูดถ้าเพื่อนไม่คบหนูเพียงเพราะหนูไม่พูดคำหยาบไม่เป็นไรนะเขาแค่ไม่ชอบเขาอยากให้เราพูดแต่ถ้าเราเลือกที่จะไม่พูดเราเลือกเพื่อนได้ลูกเราหาเพื่อนที่เขาไม่พูดคำหยาบเหมือนเราก็ได้ถ้ากรณีลูกเป็นคนพูดลูกไม่ได้ฟ้องล่ะถ้าเป็นกรณีลูกพูดไม่ต่างกันไม่ต่างกันเลยก็คือเหมือนแบบแค่บอกว่าคำนี้เป็นคำหยาบนะเปลี่ยนเป็นการพูดว่าเธอเราเรียกกันว่าเธอนะคะแต่ถ้าเกิดว่าขยายยิ่งเด็กเล็กบางทีเด็กเล็กเขาพูดตามความรู้สึกที่ได้ยินมาแต่ไม่ได้รู้สึกว่ามันคืออะไรไม่ได้รู้ความหมายแต่แค่รู้สึกว่าฉันได้ยินมาบ่อยเด็กมันจะพูดตามสิ่งที่ได้ยินบ่อยดังนั้นเขาพูดมึงนัยยะของเขามีแค่คำว่ามึงไม่มีนัยยะความหมายเรียกว่าเธอเธอหรือมึงมึงมานี่ไม่มีเขาอาจจะมีความหมายแค่มึงล้วนๆเหมือนคล้ายๆนิกกี้พูดว่าโบ๊ะบะโอเอะเนี่ยไม่มีความหมายอะไรเลยในความหมายของภาษาไทยโอแอะคืออะไรวะเด็กน้อยคนนึงที่พูดตามโดยที่ไม่รู้อะไรเลยถ้าลูกเราพูดเองเราก็แค่ขยายว่าอันนี้เป็นคำหยาบครับลูกสโนเราเรียกกันเพราะๆได้ค่ะเธอเธอแบบนี้นะคะเราเรียกกันเธอถ้าเกิดสโนดันเอาไปใช้เรียกแม่เนี่ยมึงมึงอย่างเงี้ยเหมือนบางทีเพื่อนมาบ้านอะไรเงี้ยเออดังนั้นสโน เราเรียกหมาม้าว่าหมาม้านะครับอืมอันนั้นมันคำหยาบป๊าป๊าไม่ชอบคำนี้เลยมันไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่สโนรู้สึกว่ามันเป็นยังไงกับคำนี้ครับอืมสโนอาจจะไม่รู้จักเฉยๆแหละดังนั้นสโนพูดดีๆนะเราพูดกันดีๆครับลูกอย่างงี้พูดดีๆทำยังไงนะติดเล่นให้เขานิดนึงเพราะเดี๋ยวเขาจะนึกว่าเราอะตำหนิเขาเพียงเพราะว่าเรากำลังพูดในสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เด็กจะติดกับดักว่ามึงมาตำหนิกูนี่เขาก็จะโกรธเขาก็อาจจะยิ่งพูดหนักขึ้นอาจจะยิ่งต่อต้านหนักขึ้นดังนั้นเราก็ต้องขยายความน่ารักลงไปว่าพูดยังไงนะเอ๊ะยังไงนะพูดดีๆพูดยังไงนะมา หมาหรือเปล่านะอ๋อใช่เลยเรียกกันยังไงนะสโนก้อนน่ารักใช่ไหมคะสโนก้อนน่ารักอะไรเงี้ยเออเราจะเรียกกันสโนอย่างนี้ใช่ไหมดังนั้นเราก็คุยเล่นกันแบบไหนก็เอาแบบนั้นทีนี้ลูกไม่ยอมทานยาก็ feel เดียวกันคือถ้าเราดูที่พฤติกรรมว่าเขาปัดป้องอย่าลืมนะว่าเด็กอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเขาป่วยบางครั้งเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาป่วยแล้วอยู่ดีให้มากินอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่ขนมแล้วมันก็ไม่ได้อร่อยยาบางครั้งมันอร่อยก็โชคดีไปนึกออกปะมันหวานหวานเลยแต่ยาบางครั้งมันไม่ได้อร่อยอย่างนั้นไงอารมณ์ของเขาก็ต้องไม่อยากกินอยู่แล้วปะแต่พ่อแม่ไหลไปนู่นไปดูที่พฤติกรรมเนี่ยมันไม่ยอมกินยายามันช่วยให้หนูหายป่วยนะนั่นนู่นนี่เด็กมันจะรู้ไหมล่ะพยายามขยายเจ้าตัวร้ายอยู่ในท้องของหนูหนูก็เลยปวดท้องเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวร้ายออกกันนะโดยการที่เราจะต้องกินยาเข้าไปเพื่อเอาเจ้าตัวร้ายออกยาจะเข้าไปช่วยเอาเจ้าตัวร้ายออกมาค่ะลูกถ้าหนูไม่กินมันเข้าไปแล้วยาจะเข้าทางไหนล่ะหรือจะเข้าทางหูไม่น่าใช่นะ เอาแนว feel แบบเหมือนถามเพื่อให้คิดแต่ติดตลก ยาจะเข้าไปทางไหนได้บ้าง ตอนนี้ป๊าป๊าแค่อยากเอายาเข้าไปช่วยเจ้าตัวร้ายให้มันออกมา เจ้าตัวร้ายอยู่ในนี้หนูเลยปวดท้อง เราจะเอาเจ้าตัวร้ายออกโดยการที่เอายาเข้าไปก่อน เอายาเข้าไปเพื่อขับเจ้าตัวร้ายออกมาค่ะลูก เราไม่สามารถเอาตัวเจ้าตัวร้ายออกมาได้ ถ้าเราไม่กินยาเข้าไป เอ๊ะ แล้วเราจะเอายาเข้าทางไหน ถ้าหนูไม่กินมันเข้าไป เอ๊ะ แล้วเราก็จิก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 เข้าทางหูหรือเปล่า เข้าทางหูหรือเปล่า เด็กมันก็จะสนุกหัวเราะ อ่ะ เข้าทางตาหรือเปล่า เข้าทางจมูกหรือเปล่านะ ไม่ใช่ ถ้าเขาบอก ใช่ เข้าทางจมูก ไม่ใช่ เข้าทางไหนได้บ้าง มีทางเดียวค่ะลูก ทางปาก ถ้าเราขยายให้ถึงอารมณ์ของเขา เพียงเพราะเขาไม่รู้สึกว่าจะกินมันทำไม ก็ไม่ได้อยากกินแล้วไม่อร่อยอ่ะ เราขยายให้ความรู้สึกมันจางลงก่อนดิ อย่าไปที่พฤติกรรมให้มันมากนัก ดังนั้นมันจะทำให้เราไปผิดทาง ไปผิดทางแน่ๆ ดังนั้นถ้าเกิดว่าเขายังไม่กินเราก็ค่อยๆขยายความรู้สึกจนมันบางลง ถ้าเกิดว่าถึงเวลานั่นแล้วเขาไม่กินอยู่ดี ดังนั้นให้เราถึงเวลาสุดท้ายแล้ว หูแล้วตาแล้วจมูกแล้ว ถึงเวลาสุดท้ายแล้วมันมีทางเดียวค่ะลูกทางปาก แล้วตอนนี้เรากำลังจะนอนกันแล้วเนาะ เรากำลังจะใกล้จะนอนกันแล้ว เราจะปิดไฟกันแล้วตามเวลาก็คือสามทุ่ม ตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ห้านาทีเท่านั้น เข็มยาวชี้เลขสิบสองนะคะ หนูดูนิดนึง เข็มยาวจะชี้เลขสิบสองแล้วลูก เดี๋ยวเราจะต้องปิดไฟแล้วเข้านอนกันแล้ว เราจะต้องเอายาเข้าไปณตอนนี้แล้วค่ะ หนูจะกินเข้าไปเอง หรือจะให้ป๊าป๊าช่วยจับเอาเข้าไปดีคะ หรือจะให้มาม่าช่วย เอาใครดี หรือจะทำเองก็ได้นะ ป๊าป๊าใส่ไซลิงให้ค่ะ นี่ค่ะ ไซลิงของหนู หนูสามารถดันเข้าไปเองได้เลยไหนถ้ามีไซลิงอีกอันหนึ่งดันให้เขาดู อ่ะ พร้อมไหม เราทำพร้อมกันนะ หนึ่ง สอง สาม แล้วดันเข้าไปนะคะ จุ๊บ แบบนี้เลย ป๊าป๊าทำให้ดูแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมกัน อ่ะ หนูถืออันนึงเนี่ย เด็กบางทีเขาก็แค่อยากทำเอง มันอร่อยหรือไม่อร่อย มันก็คืออยากทำเองอย่างนั้น ดังนั้นหนูเอาไปทำเองได้เลย ตะล่อมให้เขาเห็นก่อนว่าสุดท้ายมันต้องเอาเข้าไปนะ แต่ถ้าเรางัดกันด้วยพฤติกรรม งัดกันด้วยว่าเธอไม่ทำตามใจฉันแล้วฉันหงุดหงิดแล้วเนี่ย อืม เราไปที่พฤติกรรมอย่างเดียว แล้วเราไม่เห็นอารมณ์เราเลยนะ ถ้าเราหงุดหงิดแล้วเราก็บอกเขาเลย มาม่าเริ่มหงุดหงิดแล้วค่ะ มาม่ารอนานแล้วค่ะ มาม่าคุยกับหนูนานแล้ว มาม่าหงุดหงิดแล้วนะ เหมือนหนูเลยที่หนูก็หงุดหงิดเหมือนกันเลยเนาะ เราหงุดหงิดเหมือนกันเลยตอนเนี้ย แล้วตอนเนี้ยหม่าม้าจะขอช่วยแล้ว ถ้าหนูไม่สามารถที่จะเอายาเข้าไปเองได้ ถ้าหนูยังไม่เอาเข้าไปเอง หม่าม้าจะขอจับภายในห้าวินี้ หนึ่ง จะจับแล้วนะ สอง ไม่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  ขอโทษที ขอโทษที ขอล็อกไว้หน่อยนะ ป๊าป๊าช่วยหน่อยค่ะ สาม ป๊าป๊าช่วยหน่อย ป๊าป๊ามาดันยาให้หน่อยค่ะ หม่าม้าขอจับสโนไว้ก่อน สี่ อย่างเงี้ย สุดท้ายแรงเราเขาแพ้อยู่แล้ว ร้องแน่นอน <laughs> ซึ่งพ่อแม่ต้องทำใจเป็นเรื่องปกติ ปกติ เด็กโดนขัดใจก็ต้องร้องไห้สิวะ ดังนั้นคุณจะไปกลัวทำไมวะ บางทีเราพ่อแม่เราแค่กลัว กลัวมันไม่เชิงบวก กลัวมันการร้องไห้มันไม่เชิงบวกรับไม่ได้ อย่างเงี้ย แล้วเกลียดการร้องไห้ของลูก เพราะมันร้องนาน บางทีมันร้องนาน เพราะคุณไม่โอ๋อ่ะ เอาเข้าไปเสร็จปุ๊บ ไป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  ไม่ยุ่งแล้ว ไม่ยุ่งแล้ว คุณทำเขาร้องไห้ แล้วคุณก็ทำอย่างนี้เหรอ ถีบหัวส่ง ดังนั้นเราต้องโอ๋เขาด้วยดิ ปลอบใจเขาด้วยดิ เขาร้องไห้ เพราะว่าเราทำอ่ะ เราล็อกเขาอ่ะ ขอโทษที ขอโทษที เสียใจเลย เสียใจด้วยนะ ยาเข้าไปแล้วค่ะ ขอโทษทีนะ รอบหน้าเอาใหม่นะ รอบหน้าหม่าม้าจะไม่จับแล้ว รอบหน้าเดี๋ยวหนูลองทำเองดูเนาะ ขอโทษที ขอเช็ดน้ำตาให้หน่อยนะ เช็ดน้ำตาให้ก่อนนะ เสียใจมากเลย หม่าม้าจับแรงเกินไปหรือเปล่า กอดกอดกันนะ กอดกอดกันนะ อยากให้หม่าม้ากอดไหม ไม่ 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 ไม่จริงๆ หรือว่าแค่โกรธหม่าม้า สิบเดือนชอบเอาหัวโขกครับ แก้ยังไงได้บ้างครับ เออ หัวโขกแปลว่าเขากำลังเรียกร้องความสนใจแล้วไม่ได้ดั่งใจขั้นสุดเขาเลยไม่รู้จะพูดยังไง เขาพูดไม่ได้ เขาก็เลยสื่อสารออกมาแบบโดยการที่เอาหัวกระแทกหรือว่า คือใช้อารมณ์ในการที่จะสื่อออกมาโกรธจัดแล้วอ่ะ ดังนั้นคนที่เขาโกรธจัดแปลว่าเราต้องทำอะไรบางอย่างให้เขา ดังนั้นเราเองไม่ใช่ว่าไม่ทำให้เขาโกรธเลยไม่ใช่ แต่ให้เป็นเวอร์ชันของการ เอ่อ ก่อนอื่นเลยเราล็อกเขาก่อน ไม่ให้เขาหัวโขก เพราะว่ามันเจ็บแล้วหัวแตกได้เนาะ แล้วเราก็ต้องล็อกเขา แล้วเราก็จับเขาด้วยความแรงนั่นแหละ แล้วก็บอกว่าจะปล่อยนะ จะปล่อย ถ้าเกิดว่าเราโอเคขึ้นแล้ว ป๊าป๊าจะปล่อย เกิดอะไรขึ้นนะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นหรอ ไม่ถูกใจเลย ไม่ชอบใจเลย หรือว่ากลัวเลย ตื่นมาบางทีฝันร้ายตื่นมาแล้วแบบร้องร้องร้องเอาหัวโขกก็ได้เหมือนกัน ฝันร้ายค่ะ ทุกคน ตอนนี้ปลอดภัย ตอนนี้ปลอดภัยแล้ว เราไม่เอาหัวโขกนะคะ เจ็บเจ็บค่ะ ป๊าป๊าขอจับไว้ก่อนนะ มันเจ็บค่ะ ใช่เลยครับ ตื่นนอนใหม่ๆทำบ่อยมากนะ ใช่ไง ก็คือเหมือนฟีลแบบฝันร้ายอ่ะ เอ่อ ถ้าเขาตื่นมาแล้วฝันร้ายก็ให้ เอ่อ บอกเขาว่าปลอดภัย ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวลนิดนึง ปลอดภัยครับ ทุกคนปลอดภัย ตอนนี้หนูปลอดภัยแล้ว ตอนนี้อยู่กับป๊าป๊าปลอดภัย เมื่อกี้หนูแค่ฝันไป หนูนอนหลับฝันไปลูก ร้องไห้เลย ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะ อยู่ตรงนี้นะคะ ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ แค่นี้เอง แล้วก็จับล็อกไม่ให้เอาเอาหัวโขกเนาะ ก็ลองลองดูถ้าเกิดว่าอยากให้วิเคราะห์ลึกกว่านี้ ทักไลน์แอดเนาะ ขออนุญาตไปก่อนนะคะ ขออนุญาตไปก่อนเจ็บคอจังเลยนะ เดี๋ยวมีเคสต่อคุยอีก สองสาม ชั่วโมงแน่ ดังนั้น ต้องขอตัวก่อน ส่วนใครที่อยากได้เชิงลึกอยากปลดล็อกตัวเองก็ทักไลน์แอดบนกระดาน ใครที่อยากจะเรียนก็ทักมาเรียนได้ มีคอร์สให้เรียนเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงลูก เรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เรื่องเกี่ยวกับความรัก เรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ ความสำเร็จการเงิน เรื่องเกี่ยวกับการอ่านใจจิตวิทยาต่างๆ มีให้เรียนหมด มีแต่ละคอร์ส มันมันเป็นแต่ละเรื่องเรื่องไปเนาะก็ทักเข้ามาคุยหรือสมัครเรียนได้เนาะโอเคเนาะบ๊ายบายค่ะทุกคน